ถ้าเรามีวีซ่าเราจะอยู่ในไทยได้เป็นปีเลย แต่ถ้าเรามีแค่พาสปอร์ตเราจะอยู่ในไทยได้แค่ครั้งละ หนึ่ง เดือน หรืออาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้ค่ะ แล้วจะทำยังไงที่จะเปลี่ยนพาสปอร์ตของเราให้เป็นวีซ่าได้ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ น้องๆ หลายคนคงจะสงสัยนะคะ ในเรื่องของการที่ตัวเองจ้ำเข้าจ้ำออก หรือว่ามาเมืองไทยแล้วได้รับอนุญาตให้อยู่ในไทย สามสิบ วันบ้าง หรือบางคนก็ สิบสี่ วันบ้าง นั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่าวีซ่า แต่เราจะได้เป็นประเภทวีซ่าผ่อนผัน น้องๆ คนลาว คนเมียนมา คนกัมพูชา ที่มีสนธิสัญญาระหว่างประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน เราก็จะได้รับการผ่อนผันระยะเวลาการอยู่ในไทยเวลาเดินทางเข้ามาในไทยค่ะ แต่ทำยังไงถ้าเราอยากจะได้วีซ่าเป็นปีนะคะ ก็จะมีวิธีการจะต้องทำบัตรแรงงาน หรือเป็นวีซ่าทำงานนะคะ เอ็ม โอ ยู หรือที่น้องๆเรียกว่าบัตรแรงงานกันนั่นแหละค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ถ้าน้องๆมีแฟนเป็นคนไทย และตั้งใจอยู่แล้วว่าจะสร้างครอบครัวกันอย่างหนักแน่นมั่นคง น้องก็ทำการจดทะเบียนสมรสด้วยกัน ใช้ใบทะเบียนสมรสในการที่จะขอวีซ่าติดตามสามีได้นะคะ แต่ถ้ามีบุตรก็ขอวีซ่าติดตามบุตรได้ แต่ละครั้งในการขอวีซ่านะคะถ้ามีใบสมรสน้องผู้หญิงคนลาวคนเมียนมาคนกัมพูชา สามารถที่จะขอวีซ่าติดตามสามีได้โดยที่ใช้แค่ใบสมรสไม่ต้องโชว์บัญชีนะคะ แต่ถ้าอยากจะอยู่ติดตามบุตรแบบ หนึ่ง ปี ต้องโชว์บัญชีย้อนหลัง สอง เดือนนะคะ ก่อนที่จะขอต่อวีซ่า หนึ่ง ปีในเมืองไทย การขอวีซ่ามาจากต่างประเทศหรือจากลาวจากกัมพูชาจากเมียนมา ขอมาได้ครั้งแรก สาม เดือน เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะมาต่อเปลี่ยนเป็นวีซ่าติดตามสามีเป็น หนึ่ง ปีได้ ถ้าเรามีใบสมรสนะคะ แต่ถ้ามีใบเกิดลูกเนี่ยขอติดตามบุตรเปลี่ยนจาก สาม เดือนมาเป็น หนึ่ง ปีน้องจะต้องโชว์บัญชี สี่แสน บาทค่ะ แล้วทีเนี้ยจะทำยังไงก็จดทะเบียนสมรสให้เรียบร้อยมีแค่ใบสมรสนะคะ แล้วก็เตรียมเอกสารต่างๆที่ทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองต้องการเราก็สามารถที่จะต่อพาสปอร์ตของเราเนี่ยให้เป็นวีซ่า หนึ่ง ปีหรือปีต่อปีได้ตลอดไปเลยค่ะ ลองดูนะคะเผื่อใครที่มีแผนการว่าจะเปลี่ยนพาสปอร์ตท่องเที่ยวผ่อนผัน เปลี่ยนเป็นวีซ่าแต่งงานหรือวีซ่าติดตามสามีได้นะคะ และถ้าใครสนใจอยากจะทำเรื่องจดทะเบียนสมรสไทยลาว ไทยเมียนมาไทยกัมพูชา สามารถสอบถามพี่จิ๊บมาได้ค่ะ หรือพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่จิ๊บทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ด้วยรักจากพี่จิ๊บค่ะ สวัสดีค่ะ